สวัสดีครับก็อยู่กับผมเกกันด้านอีกเช่นเคยนะครับ ก็อยู่ในเกม Grand Summoner นะครับอยู่กับการ crossover ของ Kill la Kill ที่ผมเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะรอคอยนะครับ กับการมาของตัวละครใหม่ของ Kill la Kill อย่าง ฮาริเนะนุยนะครับ อ่า ผมว่าผมก็มั่นใจนะว่านะว่าผมน่าจะไม่ น่าจะไม่เรียกชื่อตัวละครผิดอีกอีกแทนแน่ เพราะปกติอ่าเรื่อง Kill la Kill อาจจะพูด ออกเสียงชื่อตัวละครหรืออุปกรณ์ผิดไปบ้างแต่ครั้งนี้ผมมั่นใจนะว่า น่าจะไม่ผิด เพราะผมได้ทำการ <laughs> ไปดูรายชื่อแล้วไงล่ะ ไม่งั้นก็แปลไม่ถูกสักทีหนึ่งว่ามันอ่านว่าอะไรวะผมไม่เคยดูเลยนะอ่ะอันนี้คุณผู้ชมบอกกันตรงๆนะครับ อ่ากี่ดาวไอ Hyper นะ เอส พี เอ็กซ์ เอส พี อี เอ็กซ์ Hyper เนี่ยผมยังไม่ผ่านเลยนะ ส่วนใหญ่ที่ อ่าผู้เล่นส่วนใหญ่เล่นผ่านก็เป็นทีมนุกทั้งนั้นเลยนะ ซึ่งผมก็ไม่มีองค์ประกอบในการใช้ทีมนุกที่มันสมบูรณ์นะ หรือถ้าไม่ใช่ทีมนุกเดี๋ยวค่อยไปศึกษาทีหลังแล้วกัน แต่ว่าตัวเองยังไม่ผ่านแล้วกันอ่ะง่ายๆแค่เนี้ย อันนี้ดูตามอันดับ ranking ของคนที่เขาผ่านกันแบบรวดเร็วทันควันนะก็คือแบบสองวิสามวิสองวิสามวิผ่านแล้วแบบแบบว้าว อะไรมันจะเร็วเวอร์ปานนั้นนะ ก็หลักๆก็โดยส่วนใหญ่ที่ใช้กันโดยแพร่หลายก็ทีมเนี้ยของอันดับสิบ ก็ค่อนข้างจะใช้กันแพร่หลายนะ เพราะว่าถ้าไม่ติดอันดับอ่า หนึ่งหรืออันดับยันอันดับเก้าเนี่ยที่ที่ว่าพวกพวกเนี้ยก็จะมีพวกแบบตัว crossover limited อย่างเซตามะวันพันแมนนะครับ หรือพวกริมุรุของสลามนะ หรือมิลินอย่างเงี้ย มันเป็นตัวเรา crossover ที่ limited อยู่แล้วนะครับ มันยังไงก็หาใช้ไม่ได้ ซึ่งก็นั่นแหละคือเหตุผลที่ว่าเราอาจจะไม่ทราบได้ว่าตัว crossover ตัวไหนมันจะเก่งหรือไม่เก่งถ้าเราไม่ได้แบบว่าดูและศึกษาแล้วก็แปลความสามารถให้มันดีจริงๆนะครับ ซึ่งก็อยากจะบอกว่าเพราะฉะนั้นแล้ว crossover ทุกตัวก็ได้จะ มีให้เก็บสะสมยกเว้นบางตัวนะ บางตัวบางกรณีไปอย่างพวกเกรย์คูบัตเตอร์อย่างเงี้ยกับลูซี่ฮับ ฮัฟทาเลียไอฮัฟฟิเลียผู้ผิดผู้ผิด อ่าพวกนั้นอ่ะอาจจะพอเก็บสะสมเพราะว่า มันเป็นตัว limited นะครับ แต่ว่าการหยิบมาใช้งานจริงอาจจะ เออไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เท่าไหร่ถ้าเทียบกับพวกตัวทีมนุกอย่างพวก อ่าวันพันแมนไซตามะหรือว่า อ่าริมุรุนะครับ มิมิลุมุ อะไรนั่นแหละอาสลามอ่ะ ถ้าพูดสลับไปสลับมาก็ขออภัยแล้วกัน ซึ่งผมก็เคลียร์ถึงแค่ตัวด่าน S P E S P E X นั่นแค่นั้นนะครับ ก็ quest ก็ผ่านไปประมาณเนี้ย อ่า ก่อนเนื้อสิ่งอื่นได้เดี๋ยวทำการรับ quest แล้วก็รับของก่อนนะครับแป๊บนึงเพราะว่าเคลียร์ด่านมายังไม่ได้ ยังไม่ได้ อ่า แตะต้องอะไรเลยนะครับ อืมเพชรสามเม็ดนะจากการเคลียร์ อ่า แล้วก็ฟอส อ่า แล้วก็ตั๋ว crossover summon ticket หนึ่งใบนะ ซึ่งแน่นอน ถ้า ถ้าเกิดเรา อ่า login ครบมาตั้งแต่วันที่ อ่า การกำลังจะมาของตัว crossover Kill la Kill มานะ ก็ เบ็ดเสร็จอะได้ได้ตัวทั้งหมดประมาณโดยประมาณแปดตัวนะครับ แปดหรือเจ็ดตัว ถ้าจำถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ อ่าเจ็ดตัวอ่าเจ็ดตัวชัวร์ๆเอ้ยไม่ใช่แปดตัวชัวร์ๆส่วนอีกสองตัวนั้นน่ะได้จากอ่ามาหามาจากการที่ไปเล่นตัวด่านแล้วเอาแต้ม แลกร้านค้า เอ็กซ์ นะครับแลกตัวมังกรสองใบและอีกหนึ่งใบเมื่อกี้มาจากเมื่อกี้เลยนะครับตัว Quest Mission นะ ก็หวังว่าจะได้ตัวที่มันไม่ซ้ำแล้วกันฮาริเนะนุยอย่างเงี้ยหรือว่า มาโทอิริวโกะนะครับ ซึ่งผมมั่นใจว่า ผมไม่น่าจะออกเสียงผิดแล้วงั้นล่ะโอเคของฟรีจะไปหวังอะไรมาก <laughs> ของฟรีนะ ไปเลยละกันเกลือ อันนี้แค่ประเดิมประเดิมเจออ่าประเดิมประเดิมกินนะครับไม่ต้องไปจริงจังหวังอะไรมาก แค่ว่าเอ่อได้ตัวมาแลกแอสโตนนะอืม ซึ่งถ้าตามตามปกติเลยตอนที่ผมอ่าตอนที่ผมแบบว่าตั้งใจสำหรับตัว crossover นี้นะครับก็คือว่าจริงๆกะว่าจะไม่อยากจะเสียเพชรสุ่ม อ่าตัว คิวลาคิวเลยนะครับถ้าไม่ติดว่า อ่าการเข้ามาของฮาริเนะนุยเนี่ย มันจะ พูดไกลๆได้ว่าน่าจะเป็นตัวหนึ่งในตัวละครมุกตัวใหม่หรือเปล่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเนื่องจากความสามารถของนางเธอค่อนข้างจะ ขี้โกง บอกเลยว่าขี้โกงนะครับฮาริเนะนุยเนี่ย เดี๋ยวค่อยพูดวันหลังแล้วกันแต่แต่รู้แค่ว่ามันโกง มันเป็นหนึ่งใน อ่าคิวลาคิวที่ skill ควรที่จะ อืมให้อยู่ในในเกณฑ์คำว่าโกงได้เลยนะในสำหรับสายอ่าตัวทำ damage ธาตุมืดอย่าง ฮาริเนะนุยนะครับ ส่วนถ้าพูดถึงตัวที่เหลืออย่าง อ่ามาโทอิริวโกะกับ คิริวอินเซสกิเนี่ย อ่าก็พอได้ เพราะว่าเอ่อมันก็ มันก็ยังพอน่าจะเอาไปลงได้แล้วก็เทียบกับตัว damage ความเสียหายก็ยังไงก็น่าจะก็น่าจะดีกว่าตัวอย่าง crossover ก่อนหน้านี้อย่าง Fairy Tail ที่เป็นพวกอ่าลูซี่ฮาฟิเลียกับ เกรฟูบัตเตอร์นะครับถ้าพูดถึงว่าน่าจะดีกว่าจริงนะอืมอ่าส่วนวันนี้ก็แน่นอนนะครับก็เดี๋ยวก็ลองตีตัวด่านอ่าใช้ looping ไปเนาะแล้วก็พูดถึงความสามารถของอุปกรณ์แต่ละชิ้นที่เข้ามาในรอบนี้นะครับของ คิว อาร์ คิว ซึ่งต้องเน้นย้ำก่อนนะว่าอุปกรณ์อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงคุณผู้ชมเผื่อแบบว่าบางคนสงสัยไงเผื่อเผื่อนะแบบว่าไม่ได้อ่านตัว ข้อความของเกมไอการแจ้งเตือนเกมมาดีหรือว่าไม่ได้ติดตามเพจเพจ Official ของเกม GrandSummoner นะครับก็คือตามนี้นะ อ่าอุปกรณ์เซตแรกอ่ะจะมาก็คือวันนี้แหละครับที่ตัวเกมได้อัปเดตเสร็จเนาะตัวด่านอ่า crossover คิว อาร์ คิว ก็เข้ามาแล้วตัวด่าน พิเศษของตัว crossover เข้ามาก็มีอุปกรณ์เซตเนี้ยสี่เซต อ่านี่แหละตามเนี้ยนะครับเข้ามาแต่ว่าแต่ว่าอุปกรณ์อ่า อุปกรณ์ในหนาที่สามารถทำการ craft หรือว่า อี วี Equip เนี่ยตามเนี่ยนะครับหกชิ้นเนี่ย มันจะมาทีหลังส่วนตัวร่มที่เป็นของ นุยนั้น นั้นก็น่าจะมาจากด่านภายในอนาคตนะครับในช่วงวันนี้เนาะ อ่าเดือนหกวันที่เก้านะครับน่าก็น่าจะราวๆปิดเซิร์ฟแบบปิดเซิร์ฟก็น่าจะประมาณแปดโมงห้าสิบเก้าแล้วประมาณบ่ายบ่ายสองน่าจะได้เล่นแล้วก็ได้ทำการ craft อาวุธให้เป็น อี วี ได้นะครับแล้วก็ตัวอุปกรณ์ใหม่ของตัว ฮาริเนะนุยก็จะมาในตู้ภายภายหลังนะ ไอ้มันจะมีอุปกรณ์ระบบอุปกรณ์ฟรีกับภายในด่านด่าน ของ crossover กับอุปกรณ์จากตู้กาชานะครับ ที่มันอยู่ในเซตเนี้ย แต่เชื่อว่าในอนาคตเดี๋ยวมันจะทำการเพิ่มเข้ามานะ ซึ่งถ้าถามว่าอุปกรณ์ในเนี้ย ถ้าให้พูดกันตามตรงผมก็มองผมก็มองว่าก็พอใช้ได้หลายๆชิ้นอยู่นะ พอใช้ได้ก็คืออย่างเอ่อ เอามาก็พอเสียหายรุนแรงดีแล้วก็ได้บก buff buff ความสามารถของตัวอุปกรณ์ equip อะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าให้พูดถึงอย่างอ่ะอุปกรณ์ support นี้ก็พอใช้ได้นะ เร่งเกรดทั้งทีม สามสิบ อ่า แล้วก็ เพิ่ม damage ให้กับทีมเราทั้งทีมอะเพิ่มความเสียหายที่ทำต่อศัตรูอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา สิบวิเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ แต่ก็ แอบรู้สึกว่าแค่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 เล่นเกรดสามสิบเองอะ อาจจะคุ้มค่ากับการสุ่มก็ได้นะสำหรับคนที่ยังไม่มีอุปกรณ์เร่งหมู่สามสิบหน่วยนะอาร์เกตอะ แต่ถ้ามีอยู่แล้วอย่างหลายๆชิ้นก็ อ่า พิจารณาให้ดีๆก่อนสุ่มแล้วกันพูดอย่างนี้เพราะว่าหรือไม่จะเป็นอาจจะยังไม่ต้องสุ่มก็ได้รออุปกรณ์ของฮาริเนะนุยเข้าตัวตู้กาชาก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวทีนี้ก็มาพูดถึงตัว อุปกรณ์ไปนะครับ แล้วก็ฟาร์มไปเนาะจะได้ไม่ไม่ได้เป็นการ อ่า ผมพยายามที่จะไม่ให้คลิปมันดู พูดไปอธิบายไปแบบน่าเบื่อน่าเบื่อนะครับ ก็เดี๋ยวจะปล่อยให้ทำการฟาร์มไปแล้วกันเนาะ ฟาร์มจนกว่าจะพูดอ่าอุปกรณ์ที่มาในรอบนี้ครบนะครับไม่ยังไม่รวมอุปกรณ์ที่จะมาภายในอนาคตนะ เอาแค่อุปกรณ์ที่มาในเซตรอบนี้ก่อนนะครับ อืม กับตัวด่านก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ถืออ่าก่อนก่อนเหนือสิ่งอื่นใดเลยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับผม เพราะว่า ถ้าจะไม่ผิดช่วง ช่วงอ่าคิวลาคิวมารอบที่สองเนาะ รอบที่ทำการ buff ตัวอ่าเอาไว้เข้ม ผมไม่มั่นใจนะว่าคิวลาคิวที่มารอบแรกอ่ะ อ่าตัว มาโทอิริวโกะ มันอ่าตัวละครมันได้ทำการมันสามารถเอาไว้เข้มได้ไหมเพราะอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ว่าตอนมาของรอบที่สองที่ผมเล่นทันอ่ะมันได้แบบว่าเหมือนโปรโมทว่า อ่าริวโกะสามารถเอาไว้เข้มได้และเป็นร่างตามเนี้ยอ่ามุม มุมซ้ายหรือมุมขวาบนก็ได้นะที่เป็นรูปอ่าเหมือนกับเราว่าร่างแบบว่าเหมือนเป็น เบิร์ดเบิร์ดอะไรเงี้ยแบบว่าไฟอ่ะอืมประมาณนั้นนะครับ ส่วน อ่าเดี๋ยวนะจะพูดถึงอะไรวะอ๋อส่วนเรื่องของเรื่องที่ผมรู้สึกดีใจมากเลยก็คือว่า อ่าตัวมาโกะ ตัวมังโคชุเดี๋ยวนะมังคังโชคุมาโกะอ่า โอ้โห กูคุณเหนื่อยใจกับชื่อว่ะมังคังโชคุ มาโกะนั้นผมก็ ทำการเพิ่ม luck ไม่เต็มไม่ทันนะช่วงนั้นคือเหมือนจะติดสอบ ติดสอบอ่าน่าจะใช่แหละแล้วที่ผมจำความได้ ก็เลย ได้ได้แค่เล่นสุ่มไปวันๆนะไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้แบบว่ามีเวลา ว่างขนาดว่าฟาร์มตัว luck luck gem มาเพิ่มให้กับตัว crossover อย่างมาคังโชคุมาโกะทันนะแล้วก็ตัว คิริวอินเซตกิก็ไม่ทันเหมือนกันนะครับแต่ได้เยอะอยู่ คือของคิริวอินนั้นผม เหมือนจะรักประมาณหกสิบหรือเจ็ดสิบอะก็คือสามารถเปิด เปิดตัวคลาสคลาสไอคอสหรือคลาสนะที่เป็นการเพิ่มหิน หินคล้ายๆหิน rune อะหรือหิน artifact อะผมเรียกว่าหิน artifact แล้วกันอะก็ไม่สองช่องอะรู้สึกเหมือนผมจะกดกดได้นะ แต่ว่าตัวมาโกะไม่ทันนะมังคังโชคุ มาโกะไม่ทันอ่ะ พยายามพูดชื่อให้มันชื่อเต็มหน่อยแล้วกันไหนๆก็ อ่าไปอ่านชื่อแบบว่ามาให้ถูกต้องเลยนะเพราะผมผมมักจะอ่านอ่าตัวนำหน้าของตัวละครในคิวราคิวมันไม่ค่อยถูกต้องนะโดยปกติอ่ะ ผมก็จะอ่านอย่างพวกคิริวอินเซสกิเนี้ยอาจจะอ่านผิดไปก็ได้ไงแต่คิริวอินอ่ะยังพออ่านออกแต่ไอเซสกิอ่ะผมอ่านไม่ออก แต่ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษอะนะ อ่าทีนี้เราก็มาพูดถึงอุปกรณ์ชิ้นแรกเลยนะครับ ริวโกะ มอเตอร์ไบค์นะ ลดความเสียหายของทีมเราทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นความเสียหายจากธาตุไฟและน้ำนะครับ วงอ่าเน้นย้ำว่าต้องเป็นความเสียหายที่เกิดจากธาตุไฟและธาตุน้ำนะทีมเราทั้งหมดจะลดความเสียหายลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ดีนะถ้า ถ้าหยิบไปใช้เจาะจงกับด่านอ่าพวก อ่าด่านธาตุอ่ะด่านธาตุรัดอ่ะไอ ด่านที่ให้ฟาร์มอ่าให้ลงธาตุไฟล้วนหรือธาตุน้ำล้วนอ่ะแล้วถ้าเกิดตัวละครในทีมเราสามารถใส่อุปกรณ์ชิ้นนี้ได้อ่ะอุปกรณ์ประเภทอ่าของอันนี้ได้อ่ะผมถือว่าก็น่าจะดีนะ แล้วมันยังเพิ่มอ่าและต่อมาก็ยังเพิ่มความเร็วของ skill ซี ที หรือ skill ธรรมดาของตัวละครในการเล่นนะเนาะแอนิเมชันปกติอ่ะ เพิ่มอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในความเร็วนะในระยะเวลาสิบวิเท่ากันนะครับแอร์ลดความเสียหายแล้วก็เพิ่มความเร็ว ซี ที สิบวิเท่ากันนะครับ ต่อมาพูดถึงอุปกรณ์ชิ้นต่อมาเลยนะครับ Spike Bash Missile นะครับ หกพัน damage ความเสียหายธาตุแสงเป็นประเภทกายภาพนะครับประเภทของ ความเสียหาย มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ ทำให้ศัตรูเป็นลมหรือ ง่ายๆว่าถ้าเป็นในโปรแกรมน่าจะหมายถึงช็อตมั้งน่าจะน่าจะเป็นคล้ายๆแบบเหมือนช็อตอ่ะแต่มันที่แปลมาบอกว่าเป็นลมนะครับ แล้วก็เพิ่มความเสียหายที่ทำใส่ศัตรูอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา แปด วินะครับ อ่าโอกาสช็อตก็น่าจะแปดวิเช่นกันนะ ในระยะเวลาประมาณนี้ครับ ต่อมาก็พูดถึงอุปกรณ์ชิ้นต่อมาเลยครับ ซึนสกิ ลดความเสียหายของทีมเราทั้งหมดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และฟื้นฟู เอช พี สามสิบ หน่วยในระยะเวลา สิบห้า วินะครับ ลดความเสียหายก็ระยะเวลาเท่ากันนะ สิบห้า วิ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ อืมเหนือสิ่งอื่นใดก็ ก่อนที่จะไปอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ คืออย่างผมผมก็ส่วนตัวนะอันนี้อันนี้พูดถึงแบบว่าส่วนตัวก่อนนะแอนิเมชัน skill ของคิริวอินเซสกิผมชอบมากเลยนะสำหรับ True Art อ่ะ เออผมจำชื่อชื่อท่าไม่ได้นะแต่แค่แบบรู้สึกว่าเวลานางใช้ทีไรก็คือแบบ เนี่ยคือคือคือไม่อยากว่าอะไรนะแต่แต่ว่ามันยาวอ่ะขี้เกียจ ขี้เกียจพูดชื่อท่ามันนะยาวยาว มันมันดูอลังการเวอร์ๆดีนะ แล้วก็สามารถแช่แข็งเลยนะครับคุณผู้ชม อ่า แช่ทำให้ติด freeze ขนาดใหญ่ได้นะ ถ้าจะติดนะ แต่โดยส่วนใหญ่ไอตัวบอสตัวเนี้ย มันก็ค่อนจะมันจะติดชัวร์อยู่แล้วอะแต่ว่าไอบอสตัวถัด ถัดไปอะตัวบอสจริงๆอะไม่ค่อยติด อันนี้เป็นเหมือน mini boss นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านใดที่แบบ เพิ่งเริ่มเล่นตามหรือว่าไม่ค่อยรู้เรื่องระบบของเกมนะ ถ้าคุณผู้ชมกดฟาร์ม loop อ่าใช้ฟังก์ชัน looping อย่างผมอย่างเงี้ย แต่คุณผู้ชมไม่ได้ตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมอย่างเงี้ย โดยปกติอะนะ option อ่า option skill skill ตรงเนี้ยเราอะมันจะตั้งให้เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ว่า art อะ art กับ equip อะปกติปกติของตัวเกมอะถ้าจะไม่ผิดนะครับคุณผู้ชม มันจะตั้งให้เป็น อ่าเมื่อเจอด่านบอสเท่านั้นถึงจะ อ่า auto อ่าตัว เอ ไอ ถึงจะเริ่ม auto skill to art ที่เราตั้งไว้ของมาโกะของตัว walk อะไรเงี้ยตามตามเนี้ยนะ แต่ถ้าเกิดเรากดอันเนี้ย จาก art ให้กลายเป็น on อ่ะก็คือเมื่อเมื่อใดก็ตามที่ตัว skill art หรือ to art ที่เราตั้งค่าไว้ของตัวละครนั้นๆอ่ะพร้อมใช้งานก็จะทำงานในทันที อุปกรณ์ก็เช่นกันนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดเราไปตั้งค่าให้มันใช้ด่านบอส แต่อย่างเดียวอ่ะคุณจะโดนไอ้ตัว เบล เบลกิลัสเนี่ยอ่าตัวเนี้ยนะ Demon Beast เบลกิลัสอ่ะ ขย้ำตามได้นะครับพูดอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าผมลองมาก่อนหน้านี้หลายๆรอบแล้วคือ ผมก็งงว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ได้เก่งอะไรเลยนะเนี่ยคุณผู้ชมดูดิแป๊บๆก็เดี้ยงแล้วนะ แต่คือพอไปถึงด่านบอสอะจะเหลือว่าไอ้ตัว อ่าคิรูอินเซติเกียผมมักจะตายตลอดแล้วผมก็งงว่าเออฮัลโหล limit break limit break ของตัวคิรูอินอะเต็มนะ แล้วก็ stack เพิ่ม stack พื้นฐานนะสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบอะไรอะเต็ม max หมดนะ เหลือไม่เต็มก็แค่เพิ่มรักเกมอะแต่แต่คือ คิรูอินเซติกิผมตาย เยี่ยงวะเออก็ประมาณนั้นนะ ก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าเกิดจะฟาร์ม looping อย่างผมนะ option เปลี่ยนตรงเนี้ยจาก boss only เนี่ย อ่า boss only ให้กลายเป็น on ก็คือเมื่อพร้อมใช้งานก็ใช้ได้เลย ไม่จำเป็นต้องรอบอส ไม่งั้นจะโดนไอ้ตัว mini boss อย่างไอ้เบลกิลัสนั่นนะ ตบเดี้ยงได้นะ ระวังนะครับคุณผู้ชม อ่า ต่อมาเราพูดถึงอุปกรณ์ต่อเลยนะครับ อ่าสองชิ้นสุดท้ายนะ จุนเกสึ ความสามารถอุปกรณ์บล็อก damage ทีมเราทั้งหมด อ่ามามาพูดอย่างนี้แล้วกันบล็อกความเสียหายที่ทีมเราทั้งหมดจะได้รับ แปดร้อย damage นะครับ ในระยะเวลา สิบห้า วินะ ก็พูดง่ายๆว่าถ้าปกติผมก็จะเรียกอย่างนี้ว่าพวก barrier เพราะว่ามันจะเป็น barrier จริงๆนะ ก็บล็อกความเสียหายได้ แปดร้อย ก็ถือว่าดีนะครับ ถ้าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ในช่วงนี้ หรือว่าเล่นมาแต่แบบว่ายังไม่ได้ไม่ยังไม่ยังไม่นานแล้วยังไม่ค่อยเข้าใจตัวเกมอ่ะ อุปกรณ์ชิ้นนี้ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่บล็อกความเสียหายได้ค่อนข้างจะดีนะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีอุปกรณ์นะ ถ้าเป็นแบบว่าสายฟรีแล้วก็ดวงไม่ค่อยดีด้วยสุ่มอุปกรณ์ของรอบอ่าตัวตู้กาชาแล้วก็ไม่ไม่ค่อยได้ของดี หรือว่าไม่ค่อยถูกใจกับตัวอุปกรณ์ของ crossover หรือตัวด่านในเรื่องต่างๆที่ผ่านๆมา ชิ้นนี้ก็ถือว่า ไม่ได้เลวร้ายนะครับ และต่อมาความเสียหายอ่าความสามารถยังไม่หมดนะ ลดความเสียหายของธาตุแสงและมืดลงอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งทีมเลยนะ โดยระยะเวลาน่าจะเท่ากับตัวบนแหละ สิบห้า วิน่าจะเท่ากันนะครับ เรื่องทั้งบล็อกความเสียหายและก็ลดความเสียหายของแสงและมืดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา สิบห้า วินะ ถือว่า โอ้ใช้ได้ จุนเกสึถือว่าใช้ได้นะ ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ แต่ก็ ถ้าถ้าเกิดว่า อ่าคุณผู้ชมที่แบบว่าดวงดี หรือว่ามีอุปกรณ์ของตัวด่านในเรื่อง หรือว่า crossover อื่นๆที่มันดีกว่าความสามารถอันเนี้ยใช้แทนก็ได้นะ แต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีผมถือว่า น่าเก็บไปตัดน่าเก็บไป อ่า enchant limit break ให้เตรียมสักชิ้นหนึ่งนะ ตัวเนี้ยจุนเกสึนะครับ แล้วก็ต่อมาอันสุดท้ายเลยนะ เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ผมที่ผมงงตั้งแต่รอบที่แล้วที่ผมเล่นทันแล้วนะ คิวลาคิวอะ มาโกะนัทเคิล คือ อ่าเมื่อกี้ขออภัยนะเกิดกระตุกนะ ขออภัยขออภัย คือความสามารถคือสร้างความเสียหาย หนึ่งพันสองร้อย damage ถ้าแสงเป็นประเภทกายภาพ ฮัลโหล แค่นี้นะ ถามจริงเถอะ แค่นี้นี่นะ ก็ <laughs> ตามนี้นะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ทั้งหมด ห้า ชิ้นนี้ยังไม่รวมตัวร่มของ นุยที่อาจจะ อ่า ที่จะมาในอนาคตแน่ ไม่ ไม่อาจจะนะ มาในอนาคตตัวด่านนะ แต่ แต่ต้องรอวันที่ตัวเกมกำหนดนะครับ อ่า วันที่เก้าเดือนหกเนาะ ก็รอกันไป บ่ายสองวันนั้นนะ แต่ก็ เอาอุปกรณ์ห้าชิ้นนี้ผมมองว่าถ้าเกิด ได้ ได้ความ อ่า ทำ ไม่ไม่ต้องพูดว่า ถ้าสามารถทำการ craft ใช่ไหม อ่า เรียกว่า craft แล้วกันเนาะ craft อี วี ได้อ่ะ อืม ผมว่าน่าจะความสามารถน่าจะดีกว่าตอนเนี้ย พอสมควรเลยนะ แล้วก็ คือทั้งหมดทั้งมวลนะอุปกรณ์ทุกชิ้นผมก็มองว่า ดีค่อนข้างจะดีหมดทุกชิ้นเลยนะยกเว้นแค่ อ่า ตัวชิ้นสุดท้ายไอ้มาโกนัทเคิลอ่ะ ส่วนตัวร่มของนุยยังไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันยังผมยังไม่เห็นความสามารถหน้าตาอุปกรณ์นะพูดกันตามตรงนะ อันนี้พูดตามที่สิ่งที่ตัวเองเห็นมาก่อนนะ อืม ลองลองดูกันไปนะครับ แต่ถ้าให้พูดกันตามนั้นก็คือเนี่ยสี่ชิ้นเนาะ ผมถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ ถ้าเป็นสายฟรีและคุณสุ่มอะไรก็ตามที่ ไปตู้อุปกรณ์แล้วคุณเกลืออุปกรณ์ทั้งสี่ชิ้นนี้ก็ถือว่าไม่เลวไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ อืมไม่ได้แย่เท่าอุปกรณ์ crossover เพราะว่าอย่างรอบที่ผ่านมาของอย่างฟาริเทลผมก็มองว่าไม่ได้แย่นะถ้าของอ่าเสื้อพันไอผ้าพันคอของนัตสึกับ ชุดเกราะของ เอลซ่าต่อชิ้นนั้นความสามารถอุปกรณ์ก็อุ้ยไม่ไม่ได้น่าเกลียดไม่ได้ขี้เหร่นะคุณผู้ชมเผลอๆดีดีกว่าอุปกรณ์ของตัวเนื้อเรื่องเกมหลายๆเนื้อเรื่องด้วยอุปกรณ์ crossover หลายๆ crossover เนาะแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็แค่มาโกะนัคเคิลเนี่ยแค่ชิ้นเดียวที่เป็นจุดด่างพร้อยมากแบบว่า craft มาอา เอามาทำไม craft <laughs> ก็บอกงี้นะเอามาทำไม craft ชิ้นนั้นน่ะ อยากสุ่มแอสโตนจริงๆอ่ะถ้าไม่ติดว่าอ่าตัวฮาริเนะนุยอ่ะ มันเก่งจริงๆนะคุณผู้ชมจนขนาดว่าตอนแรกอ่ะคิวลาคิวผมตั้งใจว่าเนี่ย ตอนแรกเลยมาขาดแค่ มาโทอิริวโกะไงก็แต่ว่าเออมาแค่ริวโกะตัวเดียวก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า อ่าคิรุอินเซซุกิกับมังคังโชคุมาโกะผมมีแล้วไงก็เออ ก็ไม่น่าจะถึงว่าไอ้ ริวโกะมันขนาดนั้นนะเนาะแต่ว่าพอการมาของฮาริเนะนุยนี่คือจบเลยนะทีมนุกธาตุมืด อ่าที่เป็นหนึ่งใน ส่วนผสมของทีมที่กลมกล่อมและลงตัวเป็นอย่างดีนะก็ค่อนข้างที่จะโกงและถ้าเกิดอ่าคุณผู้ชมสงสัยแล้วก็ อ่าเรามาดูวิดีโอ การ อ่า test skill ของเซิร์ฟ เจ พี ที่อยู่ใน Official ของ GrandSummoner แฟนเพจ Facebook ได้นะครับ มันจะเขาจะมีตัวแอนิเมชันของ skill ฮาริเนะนุยอยู่เนาะก็ประมาณนั้นนะ ส่วนแล้วก็แน่นอนการมาของตัว crossover นี้ถือว่าก็ยังดีกว่า crossover หลายๆรอบที่มาอย่างพวกฮาเตเนะมิกุแล้วก็แฟรี่เทลที่แฟรี่เทลอ่ะไอตัว New Beginner อ่ะกว่าจะมาก็คือ แทบแทบจะ crossover เหลือประมาณไม่ถึงครึ่งไม่ถึงเดือนดีแล้วอ่ะ ถึงเพิ่งจะมาแต่อย่างอ่าคิวลาคิวตอนมานั้น ไอแพ็คหนึ่งดอลลาร์อ่า ศูนย์จุดเก้าเก้า ดอลลาร์หรือก็ตกประมาณห้าสามสิบห้าบาทไทยเรานั้นก็เข้ามาพร้อมกับตัว crossover อย่างคิวลาคิวนะครับถือว่า เป็นเรื่องที่ดี ส่วนตอนแรกอ่ะจริงๆถ้าดูตามเพจตามนี้นะครับเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เพจตามเนี่ยไปติดตามอืม ไปติดตามเพจของผมเนี่ย มันจะแบ่งตามนี้เลยนะ อ่าเพชรฟรีของตัวเกมอ่ะที่เราสามารถหาได้จากเกมสามสิบสามเพชรที่มาจากหนึ่งดอลลาร์แพ็คนั้นอ่ะ เซตหนึ่งอ่าคือจริงๆตอนแรกผมผมผมจำไม่ค่อยได้ไงว่าอุปกรณ์ของคิวราคิวอ่ะมันดีขนาดไหนผมจำได้แค่ว่าไอ้เสื้อเสื้อเนี้ย อ่าไฟขับ โกคุยูนิฟอร์มเนี่ย มันมันดีแต่พอดูไปดูมาอ้าว มันก็เหมือนกับเสื้อคลุมแม่ชีแล้วก็พวก ซานต้าดอลฟินอะไรที่ผมไม่มีอยู่เลยอะแล้วรู้สึกว่า มันดีกว่าแค่มันเพิ่ม damage ให้กับทั้งทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลาสิบวิอะ แค่เนี้ย ก็เลยเออเดี๋ยวรอดูอุปกรณ์ ของตัวเซตฮาริเนะฮาริเนะนุยที่ที่จะมาพร้อมกับตัวอุปกรณ์ของด่านแล้วกันเนาะที่มาพร้อมกับการ อี วี หรือว่า craft ได้อันนั้นก็รอไปก่อนแล้วกันเพชรฟรีอาจจะไม่แตะแต่แน่นอนครับคุณผู้ชมในเมื่อแพ็คหนึ่งดอลมันมา มันมาพร้อมกับ crossover แน่นอนว่าตัวเกมต้องการที่จะให้เรา ได้อาวุธการันตีแน่นอนชิ้นหนึ่งจากตัว Step Up ที่หนึ่ง ไอ ดี สุ่มได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ อ่าซึ่งจำนวนการได้ตัวละครนั้น คุ้มค่ามากกว่าการสุ่มแบบทั่วๆไปอยู่แล้วที่ อ่าห้าสิบเพชรไม่ว่าจะเพชรเติมหรือว่าเพชรฟรีของเกมก็ยังไงก็ได้แค่สิบเอ็ดตัวแต่สุ่มอันเนี้ย อ่าได้ทั้งหมดกี่ตัววะลืมแต่แต่จำแต่โดยจำนวนอะมันเยอะกว่าแต่คุณภาพดีกว่าไหมก็อีกเรื่องนึงนะครับเมื่อกี้สามตัวอันนี้รอบ step ที่สองห้าตัวนะ เพชรก็ตามนั้นนะครับห้าสิบห้ายี่ห้า เอ๊ะใช่ปะวะ เออ เออจำไม่ได้ นั่นแหละประมาณแต่แต่คือโดยจำนวนจำนวนอะมันเยอะ ตอนนี้ครับได้ทั้งหมดแปดตัวแล้วนะ อ๋อแล้วก็สามสิบห้าสิบห้าสามสิบมันเป็นการคูณสองของห้าไปนะเออ คูณสองนั่นแหละคูณสามแล้วค่อยคูณสองอืมก็แต่แต่แต่ก็คือง่ายๆว่าหนึ่งดอลพอได้การสุ่ม step up นี้พอ แล้วก็รอบสุดท้ายก็คือการันตีแน่นอนนะครับ ตามถ้าดูตามตัวโน้ตของ อ่าโน้ตของตัวตู้กาชาก็บอกตามนี้นะ step สาม ได้สิบตัวอ๋อคือทั้งหมดถ้าเราสุ่มด้วย step up อะเราได้ตัวละครทั้งหมดสิบแปด ตัวแต่คือมันก็ค่อนข้างจะเกลืออยู่แล้วนะการสุ่ม step up อะจำนวนตัวมันเยอะกว่าแต่ก็คือเกลือนะแต่ก็การันตีอุปกรณ์ให้เราชิ้นหนึ่งตามนี้นะครับ และชิ้นที่มีโอกาสออกก็ ห้าดาวสี่ดาวปนๆกันไปแต่สี่ดาวก็มีแค่ชิ้นเดียวเองนะซึ่งสี่ดาวผมมีอยู่แล้วนะก็สาธุอย่า อย่าซ้ำนะเว้ย <laughs> อย่านะเว้ย อย่าสำเร็จขาดเชียวเอาสอลุงลุงเนี่ยเฮ้ยคุณผู้ชม ฮาริเนะนุย ฮาริเนะนุยแน่ เอา อะไรกันนี่เรอัสมันไม่อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะปล่อยดาบขึ้นฟ้าสองรอบวะเออถ้าสองรอบยังยังพอแบบว่ามันมาตกสอสีลุงแล้วนะคุณผู้ชมแต่ถ้ามันปล่อยสองรอบด้วยก็น่าจะได้ลุ้นกว่านี้แต่ผมอ่าพูดกันตามตรงนะการที่มันไม่ปล่อย อ่าแอนิเมชันมาสองรอบอ่ะผมรู้สึกว่า อย่าบอกนะว่าโทสึกิกับมาโกะนะ ไม่ คุณผู้ชม
僕はハリメヌイ。君は面白そうなことしてるね。
คุณผู้ชม จบแล้ว มันจบแล้ว
僕とも遊んでよ。
มาสุอิริวโกะ เก่งไม่เก่งไม่รู้ ผมไม่เอา <laughs> ไม่เอาแล้ว ไม่สุ่มแล้วจ้า จบแล้วนะครับ ยังโอ้โหช่วงนี้ top form นะฮะคุณผู้ชมให้พูดกันตามตรงตั้งแต่ crossover ของ Fairy Tail นะถึงแม้ว่าเอาเอาพูดกันตามตรงนะ ใจผมเลยอะ โดยความสามารถของนัตสึ ดากุนิวอะอ่าผมก็ค่อนข้างจะกลางๆนะแต่ผมค่อนข้างจะชอบตัวนัตสึนะแล้วก็แอนิเมชันอะผมชอบแอนิเมชัน skill อะ ไม่ได้เออก็แบบ เออแต่ได้เพื่อนมันมาแทนได้แฟนมันมาแทนแต่จริงๆอะเอลซ่าควรจะได้ ไม่ได้ อย่างวะเออก็ คือดวงมีนะแต่ไม่สุดไงการที่ได้ตัวละครมา คือตัวหน้าตู้อะให้ให้พูดกับแบบว่าแบบว่าตัวหลักๆของหน้าตู้สองตู้อะมันคือนัตสึกับเอลซ่าแต่เราจะไปได้เพื่อนเพื่อนของมันข้างๆมาแทนแต่อย่าง ฮาริเนะนุยอะมันคือหน้าตู้ของรอบนี้ โดยไม่ต้องสงสัย อ๋อเดี๋ยวนะไอ้ตัวเสื้อนี้ผมเคยมีแล้วเหรอถ้าเกิดมันขึ้นแบบเนี้ยโดยที่ไม่ใช่คำว่า new แต่ว่าผมเคยมีนะแต่ผมอาจจะเผลอย่อยไปนานแล้วหรือเปล่าอันนี้ไม่ไม่แน่ใจนะตามนี้นะครับคุณผู้ชมเห็นไหมสุ่มได้ครั้งเดียว step up หายเลยนะครับ หนึ่ง ไอ ดี ต่อหนึ่งครั้งนะ step up สุ่มครั้งเดียวหายส่วนเรื่องดวงที่การจะได้ตัวละครอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าจะได้อย่างนี้ทุกคนนะครับ ตามนี้นะ เนี่ยคือตัวหลักตัวหน้าตู้นะฮาริเนะนุยรอบเนี้ยการมาของคิวลาคิวอ่ะ อ่าการกลับมาของคิวลาคิวตัวหลักคือฮาริเนะนุย จบแล้วคุณผู้ชม มันจบแล้ว อินเกติฟอาร์เกตโอ้โหที่คิวธรรมดาเล่นเกตให้ตัวเองยี่สิบจะบ้าเหรอแม่คุณ เกินไปแล้วนะ ก็ ฟอร์มนะถึงแม้ว่าอย่างที่พูดนะเฟรเทลอาจจะไม่ได้ตัวในเป้าหมายอะตัวที่ใจเราตั้งตั้งเป้าไว้อยากจะได้ แต่ว่าไม่เป็นไร การที่ได้ดีกว่าการที่ไม่ได้อะไรเลย <laughs> มันมันย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะ
うん、また。
อย่าเพิ่งพูดสินุยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดจุ๊ไว้จุ๊ไว้ เอาเอาไว้เค้นได้เอาไว้เลยนะ จบแล้วคุณผู้ชม <laughs> มันจบแล้ว ฮาริเนะนุย ตอนแรกอะพูดก็ตามตรงนะผู้ชมตัวเอาตอนสี่ลุงอะถ้ามันไม่ใช่ลอยนะ แล้วแล้วและและไอตัวตัด cutscene อะของเลอัสอะ
僕はグランクチュリエ。
มันมันไม่ใช่ step สองครั้งไง
この手で最高のカムイを作り出す。
ผมก็เลย เลยแบบวิวอยู่ว่านะแบบว่าคือให้พูดก็ตามตรงอะมันคือสองในสี่นะ ใช่ไหมมันคือโอกาสในการที่เราจะได้ตัวใหม่ให้ตัวไม่ซ้ำอะคือสองในสี่ตัวที่ในสี่เราก็มีไปแล้วสอง คือผมก็คิดว่า อ่า มังโคมังคังโชคุมาโกะ คิริวอินเซสกิ มาแน่ <laughs> พูดก็ตามตรงคือทำใจว่าไว้ว่าไอ้สองตัวนี้มาอย่างน้อยก็อาจจะเก็บไว้เป็นร่างร่างยังไม่เอาไว้ทิ้งไว้อะไรอย่างนี้ตัวหนึ่งแต่พอ มันโหลดหน้า cutscene ตัวละครที่เราไม่เคยมีคือจบนะในหัวผมตอนนั้นก็คือ ฮาริเนะหนุยเท่านั้นมาโรอิริวโกะไม่เคยอยู่ในหัว <laughs> ก็สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ส่วนคลิปคลิปวิดีโอการ อ่ารีวิว skill ของฮาริเนะนุยก็อาจจะมาวันหลังนะแต่ unit อาจจะ limit break ครบไหมอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะเพราะว่าผมเพิ่ง unit อ่า limit break ตัวละครอย่าง ลูซี่ครับฮาฟิเลียไปเสร็จนะซึ่งจริงๆอ่ะใจอ่ะกะว่าจะ limit break ตัว เกรฟูบัตเตอร์ไปด้วยแต่เนื่องด้วยอยู่ในในอกนะครับว่า มันไม่เก่ง พูดก็ตามตรงอ่ะไอ้เกรฟูบัตเตอร์มันไม่เก่งเลยอ่ะถึงแม้ว่า skill สองยังได้พูดนะว่า อ่ะมันจะสี่หมื่นแปดพัน damage แต่แต่ไอความสามารถที่มันเร่งเกรดได้ทั้งทีมอะเร่งอาร์เกรดห้าสิบอะ มันทำงานได้แค่หนึ่งครั้งแรกครั้งเดียวที่กดคือแบบถ้ามันมันทำงานอย่างนี้ทุกครั้งครั้งที่เรากดอะเออมันจะเป็นตัวละครที่เฮ้ย <laughs> เฮ้ยมึงมึงมีความสามารถคล้ายๆกับอุปกรณ์ชิ้นชิ้นหนึ่งอะจำชื่อไม่ได้แต่คุณผู้ชมถ้าเล่นมันทันอะตอนช่วงเดือนกุมภาไอชิ้นนั้นอะที่เป็นของตัวด่านไอ้บอสคล้ายๆทศกัณฐ์นั่นอะ ความสามารถเดียวกับอุปกรณ์เลยนี่หว่าแต่มันทำงานแค่ครั้งแรกครั้งเดียวที่กดนะครับก็ตามนี้นะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแต่มันไม่ถูกต้องนะตาม อ่าขนบธรรมเนียมฮาริเนะ หนุย ไฮไฮ
これがグラ様？
ふーん、面白そうじゃない。僕が出るんだから、もっともっと面白くなるね。
จิ้มทั้งครั้งเดียวพูดยาวจังวะ <laughs> แล้วก็เอ่อ <laughs> อีกครั้งนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมมากๆนะครับ ขอบคุณครับ
Your way in your mind, we have to be as one. Don't be.